สวัสดีครับผู้หมวด
มีอะไรรับใช้เปล่า
เมื่อกี้ออกใบสั่งให้เขาหรือเปล่า
อ๋อพวกกันเมื่อกี้เขาไอ้นี่ผมฝากให้ลูกน้องเขาเอาของมาส่งก็เลยนี่หน่อย
อ๋อ โอเคโอเค
นะ
ไม่พอดีเห็น
แหมแล้วหายหน้าหายตาไปไหนมา
ไป
ทำไมเปลี่ยนรถใหม่อ่ะ
นคร รถใหม่ที่ไหน4 ปีแล้ว
โอ้ ตายก็เห็นได้ข่าวเปลี่ยนรถใหม่แล้วร่ำรวยกว่าเดิมโอ
โอ้ยอยากรวยอ้ยู่ไม่เมื่อกี้ผู้หมวดที่ผู้หมวดปาดเขาเมื่อกี้เนี่ยอันตรายมาก
โอ้ขอโทษทีผมเองบางทีมันก็การใช้รถใช้ถนนนะเข้าใจนะ
ผมเข้าใจแต่ผู้หม
เอาอภัยให้ผมนะ
วดต้องคำนึงถึงคันหลังเมื่อกี้
เข้าใจ
ผู้หมวดไม่เห็นหรอกว่าเขาเบรกยังไงเมื่อกี้น่ะ
ผม ขอโทษขอโทษ ขอโทษ
ผู้หมวดไปไล่เลน3เมื่อกี้เนี่ยโอ
โอ้ขอ้โทษขอโทษโทษทีขอโทษ
ย ผมเสียวมากเลยข้างหลังว่าเอ้ยผมก็เลยจอดถามเฉยๆไม่มีปัญหากันนะ
ขอโทษทีขอโทษที ขอโทษ ไม่มีพักพวกกันอยู่แล้ว
โอเคครับผมครับผมขอบคุณมาก
แล้วสบายดี
สบายดี
แหมนึกว่าร่ำรวยแล้วได้ข่าวเปลี่ยนรถใหม่
โอ้ยไปเอาข่าวมาจากไหนเนี่ยข่าวเท็จนะเนี่ย
โอ้ข่าวจากพระโขนง
เปลี่ยนมอไซค์มั้งมีตังค์ซื้อ
เปลี่ยนมอเตอร์ไซค์เหรอ
แต่มอไซค์ไม่มีรถใหม่ครับผม
อ๋อโชคดีโชคดี
ผู้
กินอะไรยังอ่ะ
หมวดมาคนเดียวหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ
มาคนเดียวหรือเปล่า
กักตัว โรคพิษ
ไม่ผู้หมวดเรียกระวังหน่อยเมื่อกี้โอ้โห
มาเนื้อเลยต้องไงนั่งกัน อ้าวโหขอโทษขอโทษ
เมื่อกี้ถ้าชนมานี่หลายคัน